นี่รอรถไฟฟ้าอยู่นะคะ ก็ถือโอกาส ไลฟ์
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าที่จะเข้าชานชาลาหมายเลข
ปิดปิดเปิดเปิดขออภัยนะคะไลฟ์สดล่อรถไลฟ์สดล่อรถ <laughs>
ที่นี่คือสถานี
สวัสดีค่ะ จะไป
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางสถานีมีนบุรี
รับหลาน จะไปรับหลาน
กรุณารอขบวน
ทีนี้ย่ามช่วงนี้มันผู้โดยสารมันบ่ค่อยมี พงใช่ไหมคะ สวัสดีนะคะแม่ค้าส้มตำมาส่งกำลังใจจ้าขอบคุณค่ะ <laughs> เมื่อกี้อยู่บนรถ กันได้นะคะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าที่จะเข้าชานชาลาหมายเลข 1 จะเป็นรถไฟฟ้า
ปิดไมค์ก่อน
Station สนามบินน้ำ
รับหลานนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจยายนะคะ อากาศตอนนี้ยุ่งเขตผู้ รับหลานนะคะ ปิดปิดเปิดเปิดขออภัยนะคะไลฟ์สดล่อรถไลฟ์สดล่อรถ <laughs>
ที่นี่คือสถานี
สวัสดีค่ะ ค่ะ เมื่อกี้จากเสียงรถ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าที่จะเข้าชานชาลาหมายเลข 1 จะเป็นรถไฟฟ้าที่ให้บริการปลายทางสถานีศูนย์ราช
ฉุกเฉินแน่แล้วก็รถ เสียงเขาประชาสัมพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ ขนาดยืน <laughs> พยายามอยู่ห่างผู้คนเข้าไว้ จะมา แล้วรถไฟกำลังจะมา
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก 30 วินาที
เอิ้นว่าถูกนะคะเนาะ
The next train will arrive in 30 seconds.
มาแล้วรถไฟฟ้ามาแล้วมาแล้วค่ะ ไงเป็นอย่างนี้ วันนี้มาเร็วค่ะ ตอนนี้อยู่สถานีกรมชลโรงเรียน หน้าโรงเรียนชลประทานวิทยาโรงเรียน ย่านแถวปัก ขนาดยืน <laughs> พยายามอยู่ห่างผู้คนเข้าไว้
ต่อไป สามัคคี Next station สามัคคี
ไปกันค่ะ โอ้โห น้องอ้อยสบายดีไหม สบายดีเนาะ ที่ดีนะคะ ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ยายขอโอกาส ขอเขาเรียกอะไร ถือโอกาส จะมา มาแล้ว รถไฟกำลังจะมา รวย <laughs> ปีทองนะคะ ปีมังกรทองขอให้รวยรวยรวยเงินรวยทองรวยความสุขรวยทุกอย่างเนาะค่ะเนาะรวยมิตรภาพ ถึงแล้ว รับหลานนะคะ รถไฟ ไม่เวียนหัวนะคะ ขออนุญาตพอดีผู้โดยสารบอกค่อยมีสวัสดีค่ะ คุณทิพย์ ลงรถแล้วค่ะ สถานี ยายสังกรมชลค่ะจาก รับหลานนะคะ อยากให้เห็นบรรยากาศข้างล่าง เพื่อนนะปิดเปิดไม่ให้ถามเสียงไปมาบางที่หนึ่งเสียงรถดังเสียงอย่างเดียวก็เสียงที่แบบว่าบางที่หนึ่งจะเป็นเสียง ไม่เวียนหัวนะคะขออนุญาตพอดีผู้โดยสารบอกค่อยมีสวัสดีค่ะคุณทิพย์ ค่ะ สบายดีกันทุกท่านนะคะสวัสดีปีใหม่จ้าขอให้ ปีนี้เป็นปีทอง ยายสั่งอ่านถูกบ่ถ้าไม่ถูกก็ขออภัยนะคะภาษาอังกฤษไม่ค่อยถนัด <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ เนาะค่ะเนาะบางที่หนึ่งมีเสียงรถเสียงอย่างรบกวนก็ขออนุญาตปิดไมค์ค่ะ เนี่ยกำลังอยู่บนสถานีกรมชลฝั่งข้างล่าง เพื่อที่
Royal Irrigation Department.
ขออนุญาตปิดเปิดไมค์เพราะว่า จะไป รับหลาน จะไปรับหลาน ทีนี้ยามช่วงนี้มันผู้โดยสารมันบ่ค่อยมี ไปกันค่ะ โอ้โห เกรงใจผู้โดยสารถึงแม้ผู้โดยสารก็ไม่เยอะนะกับว่าหลายแต่ว่า ก็ตามนั่นเนาะ ก็เลยก็ปิดไมค์ก่อน ค่ะ ก็เมื่อกี้จักเสียงรถ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าที่จะเข้าชานชาลาหมายเลข 1 จะเป็นรถไฟฟ้าที่ให้บริการปลายทางสถานีศูนย์ราช
ฉุกเฉินแน่แล้วก็รถ เสียงเขาประชาสัมพันธ์นะคะ สวัสดีค่ะ รับหลานนะคะ ไงเป็นยังไง วันนี้มาเร็วค่ะ ตอนนี้อยู่สถานีกรมชลโรงเรียนหน้า